ไม่ได้ว่าอะไรที่
แล้วพี่สาวเขาอยากทำข้าวต้มมัดอุ้ยทำข้าวต้มมัดแล้วก็ขนม
ดีค่ะ
ทำเรื่อยเลยวันหนึ่ง
แม่เปิดร้านใหม่เปิดค่ะเปิดจ้า Morning ค่ะ
มันต้องมานั่ง
ข้าวมันไก่กันค่ะทุกคนค่ะ ร้อน
มันต้องมานั่งห่อก่อน ผัดข้าวเหนียวก่อน
ก็บอกแล้วก็ต้องมาเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ใหญ่มาก แล้วเราไม่ได้ทำ ที่ แตกแบบนี้มันก็ยังยาวเดียวแล้วทีนี้ ก็เลยต้องห่อ
แซ่บจัดเลยเจ๊นี่ค่ะ ชอบน้ำถูกใจน้ำซุปมากที่เบียร์ได้ทำคนละครึ่งไหมทำค่ะลงทะเบียนอยู่แต่มันให้รอผลอะไรไม่รู้แหละ
ทำอะไรไม่ใส่ตรงข้าวมันหรอก เวลาคนแย่งกันกิน
คนใต้กินหลากหลายได้จุกมากค่ะทำไมระงับการของขวัญมันโดนบล็อก7 วันค่ะช่างมันไม่เป็นไรคุยกันอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องให้ของขวัญก็ได้ อ๋อรู้แล้วเพราะอะไรเพราะเจ๊เบียร์ขอบ่อยเพราะเจ๊เบียร์พูดตรงๆไงว่าขอของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบบล็อก7 วันอ๋อทีนี้รู้แล้วต้องให้โดนก่อนไง ต้องให้โดนก่อนจะได้รู้สึก แล้ว อร่อย ร้านป้าเองค่ะอยู่สี่แยกโต้รุ่งค่ะ วันนี้ขายจ้า สบายดีไหมเบียร์ไม่ได้ติดตามเลยตั้งแต่อยู่ บุรีรัมย์ค่ะ ร้านเดิมไหมอันนี้เปลี่ยนร้านค่ะ ให้ของขวัญไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุยกันไปเล่นๆก่อนอาทิตย์หนึ่งไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องไม่ต้องให้ก็ได้ เอาไว้คุยเมาส์แก้เหงา เอาไว้แก้เหงาพอยังไม่ต้องให้ก็ได้ มันให้ไม่ได้ก็ช่างมัน พี่เบียร์เพิ่งเจอติดตามนะคอมค่ะเขามาแล้วเกิดติดตามให้เจ๊เบียร์ด้วย เจ๊เตียเพชรบุรีของคุณค่ะกินจุกกินจิกขอบคุณค่ะ
เราจะไปปิ้งไก่
สวัสดีทุกคนค่ะ
9 โมง
ผมเห็นเจ๊เพชรหาตัวพี่อยู่พี่ก็ติดตามเขาใน TikTok นะใน Facebook นะไม่เห็นมีอะไรเลย หนูเลิกปั่นได้แล้วลูก เลิกปั่น ปั่นจนเหนื่อย ปั่นให้ตายไปแล้ว งง น้ำซุปมีฟักกับพี่เบนชอบ <coughs> พี่หัวใจเท้า อร่อย น้ำซุปใส่หัวไชเท้าเลิศอร่อยกี่บาท40 บาท50 บาทน้องพี่เบนสั่งพิเศษ
หน้าธกสอะข้างธกส อร่อย
แม่ไปออกในนาการที่นารามนะ ใครปั่นเอาลงหลุมให้หมดไว้ตอง สลามาตอยใครปั่นเอาลงหลุมแม่จ้อเหรอ ปั่นประสาทกันเก่งเนาะตองเนาะ ไม่ต้องรีบกินตุ๊ดพี่ไก่พรุ่งไปห่างกระเด็นเลย พี่ไก่พรุ่งนี้มีธุระไปแต่งหน้าปะเนี่ย
ไก่ข้าวหมูไก่ทอด
อย่าพิมพ์ปั่นพี่เขาแล้ว ปั่น เป็นบ้าปั่นอยู่ได้
เขาหมดแล้วก็บอกว่าจะมี
พอสอบคนนี้น่าดูดรวยคุยมาก ไม่มีอะไรพี่ไก่พรุ่งนี้ไปวัดก็หลักกันไปเดินหาของกินกัน <laughs> เตรียมตังไปติดพุ่มกระถินด้วย แล้วก็ไปเดินหาของกินกันกระเทยเลิกนะไม่เลิกต่องยังไม่เลิกเลยพี่เบียร์จะเลิกทำไมอะ ในเมื่อต่องไม่เลิกอะ ในเมื่อต่องสลามาตอยยังไม่เลิกอะเจ๊ต่องยังเป็นคนบ้ารวยคุยอยู่เลยอะ
ใช่
เจ๊อยู่ประจวบเหรอครับใช่ครับเมืองที่มีกระเทยที่เป็นกะหรี่เยอะที่สุด
ก็ขาย ขายมา สปส
ปั่นอย่างอื่นใจได้ไหมง่ายอะมุดมาใต้โต๊ะนี่มั้ง
ตอนเย็นๆก็จะมีเจ้าหนึ่งข้างธนาคาร
เด็กดื้อต้องโดนเจ๊เบียร์เล่นยุดนะ
เอ๊ะไหนไหนเที่ยวเขาขาย
เธอตัวเปิด ไม่ต้อง ไปไหนมากมายไม่ต้องไปใส่เลิศหรูแล้ว เสื้อเคยเลิศเคยหรูพอแล้วไม่หรูตัวอ้วนแล้ว มันเป็นชุดนอนใส่นอนมังกรผงาดฟ้าแล้ว มังกรหนังหลีหูเลยคนอะไรคันแต่เช้า <laughs> ทำแกล้งกันมาแล้วพรุ่งนี้พี่เต๋า เอาน้ำไปเลี้ยง 1,000 แก้วเจอกันเลยวัดกหลักอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกูจะไปสร้างตำนานที่วัดกหลักให้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เอามอไซค์ไปพรุ่งนี้เอาสเล้งไป เตรียมไปขนของแดกกลับบ้านให้หมด
เอาแป้งไป
ทิ้งเสื้อพี่เพชรไปเลยเสื้อลายเสือเหรอ ไม่ทิ้งค่ะ จะใส่ขดาดเล่น เจเบียร์ชอบเป็นคนเจเบียร์เป็นคนกวนตีนลูกจะใส่เรื่อยๆเดี๋ยวจะเอามาใส่อีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ชุดลายเสือไปกระถินดีกว่า
เมื่อมันเคยไปเนี่ย
ข้าวมันไก่ละห้าชอบ ไปช่วยกันเลี้ยงพี่ได้โอเคตองได้ค่ะ พรุ่งนี้ไปช่วยกันเนาะโอเค ไปไลฟ์สดแม่ตรงนั้นแหละ
8818ใช่ไหม
พี่เต่าแจกน้ำใช่ไหม
ครับ เปิดไป
พรุ่งนี้เจอกันค่ะดาราสาว พรุ่งนี้เจอกันค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพี่ไก่ไปด้วย
นี่กี่ใบเลยสอง
ร้านข้าวหน้าสถานีใช่อยู่ตรงสี่แยกไงพี่ไก่ แยกโตลุ่งนะ มันจะไม่หยุดค่ะ ตอนนี้ขายปกติ
เริ่มอะไรไป
รอยดูดที่คออะไรขนาดนั้นน่ะ
บอก
ไปไหนคะ
นี่ไหม
พี่จ้าเหรอแม่ พี่ไก่ไปด้วยเดี๋ยวชวนพี่ไก่ไปด้วยต๋อง ใส่ใจมากรอยดูดที่คอผู้ชายดูดอะไรขนาดนั้นเลยอีดอก กลัวเขาไม่รู้เรามีเมียแล้วกลัวเขาไม่รู้เราว่าคืนเย็ดกันนะ ดูดอะไรขนาดนั้น ดูดเป็นนี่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  กลัวเขาไม่รู้มั้งว่าเมื่อคืนเย็ดกันนะ ตายห่าอีดาบ้า ดูดอะไรขนาดนั้น กูนึกว่าเป็นรองช้ำอีดอก กลัวคนในประจวบเขาไม่รู้มั้งว่าเมื่อคืนฉันเย็ดกันนะอะไรเงี้ย งง อะไรขนาดนั้น แล้วหน้าผัวก็เหมือนหน้าปลาแล้วผัวก็หน้าเหมือนปลาช้างเหยียบ กูเหนื่อย เด็กเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวเราสู้ไม่ได้สู้ได้สู้เถอะเดี๋ยวจะเย็ดให้เด็กดิ้นเลยเดี๋ยวก่อน สู้ได้แต่ขี้เกียจไม่ไหวแล้วไงเหนื่อย ตายแล้วผู้ชายหน้าเหมือนปลาช้างเหยียบชะนีก็ดูดทำรหัสลับไว้อีกกูเหนื่อยสร้างโค้ดลับไว้ในเต็มไปหมด เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อ ก็รอจะยัง คุณนึกว่าเป็นโรคอะไรสักอย่างเต็มไปหมดเลย พิการละอีดอกดูได้ข้างซ้ายข้างเดียวอ่ะเอ้ยข้างขวาข้างเดียว น่ากลัวไปดีกว่าอุ้ยตองคือคนเลี้ยนงูน ตองคือผู้หญิงตองคือผู้หญิง size plus ที่เงี่ยนที่สุดในคลองวานอย่ามาทำแบ้วอยู่ อย่ามาทำแบ้วแอะอยู่อีดอก โค้ดลับคือสร้างบาร์โค้ดไว้ดูแต่ไม่หมดอีดอกไว้สแกนเหรอ คือเป็นอะไรอ่ะ น้องขอดูดหน่อย น้องหันมามองเยี่ยมมาก เขารักของเขา ก็ทำไมไม่ดูดรวยเคอร์ให้มันช้ำไปเลยแล้วมาแขวนคอไว้ ใครเป็นคนบอกวะว่าถ้ารักผัวมากให้ดูดคอให้ช้ำเนี่ย ทำไมมั่นหน้าจังหนูแสดงว่าหนูเพิ่งติดตามพี่เบียร์นะ ถ้าติดตามพี่เบียร์มานานแล้วจะรู้ว่าพี่เบียร์นั้นมั่นหน้ามาก พี่เบียร์ไม่สวยหรอกแต่พี่เบียร์ดูดควยไวลูก พี่เบียร์ไม่สวยหรอกแต่พี่เบียร์ไว อีพวกสวยๆนั่งอยู่นั่งจิกอยู่เลย กูลากไปดูดควยตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวช่องปิว I love TikTok ออกออก I love TikTok ออกออก I love TikTok ออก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  บางทีก็อยากดูดรวยคุยเจ้าของ TikTok นะที่เป็นผู้ชายนะ ให้มันรักเราให้เราทำอะไรก็ได้อะพูดจาอะไรก็ได้ จริงๆนะอยากจับเจ้าของ TikTok ที่อยู่เมืองจีนมาจับดูดรวยคุยจับแหกขานั่งรูดรวยคุยเลยให้มันจะได้รู้สึกว่ากระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วมันก็จะรักเราต่อไปเราทำอะไรก็ได้ จริงไม่ต้องมานั่ง I love TikTok อยู่ I love TikTok แต่เช้าเลยกู เข็มจีราคืออะไรกันวะ เมียเจ้าของ TikTok เก่ง ว่าที่คุณนายบริษัทก็ อากาศเริ่มเย็นอยู่ยังครับแม่ก็นิดนึง ก็ร้อนๆหนาวๆหนาวๆร้อนๆก็มีลมเย็นๆน่ารักน่ารัก สวัสดีแม่เบียร์สวัสดีครับบินไปหาเขาเลย สนุกจังดูพี่เบียร์ทุกคนค่ะดูเจ๊เบียร์มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะมันมีแต่เป็นบ้าลูกพี่เบียร์ไม่มีสาระอะไรให้กับทุกคนเลยนะ นอกจากเป็นบ้า วันนี้ขายไหมคะขายค่ะ น้าอ้น น้ากำลังนั่งเสียบลูกชิ้นอยู่ที่บ้านค่ะ <coughs>
กินนี่แหละ เอาผัก
มีประโยชน์นะครับลูก สวัสดีครูไทยค่ะ อยากให้โทนี่ต้นมาอยู่อีโทนี่ต้นหายไปเลย อีกะลีสำเพ็งนั้น หายไปเลยโทนี่ต้น ทำไก่แล้ว เจบิดโดนบ้านเลยไม่บ้านไม่เวอร์ไม่อะไรทั้งนั้นแหละ รีบนะ กินข้าว อ่ะไม่ทันแล้ว เรื่องมึงเถอะ คนตาบอดเดินไวเหลือเกินกูจะให้กินข้าวมันไก่ซะหน่อยแป๊บเดียวเดินไปนู่นแล้ว บอดจริงหรือแกล้งบอดวะนะทำไมเดินไวจัง ภาคเหนือหนาวนะจริงๆเบียร์ไม่เอาเลยนะภาคเหนือที่ไปเที่ยวแล้วหนาวๆเบียร์ไม่เอาเลยเบียร์กลัวเบียร์ กูจะซื้อข้าวมันไก่ให้กินซะหน่อย แล้วเดินไวเวอร์อ่ะอ่ะ
พอนะจ๊ะพอมันจ้า
บอดเป็นระยะ แต่เขาบอดจริงแหละ ขอโทษค่ะ
ได้แล้วจ้า
คิดเงินครับพี่ไปโอนครับ ผิดกฎต่อเหรอค่ะ อะไรผิดกฎอะไรอะครูไทย เดี๋ยวจะพาไปร้านลูกชิ้นที่ฉันไปซื้อ <coughs> ไม้เสียบใส่ฟิลเตอร์หน่อยไม่ใส่แล้วช่างแม่มันยุ่งนี่นะให้มันรู้ไปเลยว่าเราหน้าสด เฮ้ยแต่หน้าสดอ่ะว่าไม่ได้นะ ไอ้พวกรอยฝ้ามันหายไปเยอะนะ ขับรถไป อุ้ยไม่หน้าเหี้ยอย่างเงี้ย แต่รอยนั้นหายไปเยอะมากเจอ แต่ว่าเบียร์ยังไม่ได้ล้างหน้าไงหน้าเบียร์ก็เลยเหี้ยอยู่ โอเคอยู่ หน้าเหี้ยอยู่นะ รีวิวร้านกล้วยเหรอจะพาเที่ยวแล้วใส่นี่ได้ไหมอ่ะมันต้องใส่อะไรข้างหลังไหมเดี๋ยวช่องบินไหม ช่องบินไหมถ้าบินก็อุทธรณ์ใหม่แล้วกันเนาะ เพราะ TikTok รักเราเราดูดควย TikTok ไป3 ทีแล้ว ตกใจหน้าเจ๊ เจ๊ก็ตกใจหน้าเจ๊เองเหมือนกันไม่ใช่หนูที่ตกใจแต่หน้าเจ๊ เจ๊ก็ตกใจหน้าเจ๊เหมือนกัน บางทีเจ๊ก็ตกใจว่าทำไมหน้ากูเหี้ยแบบไหนแต่ว่าฝ้ากูก็หายไปเยอะแล้วหน้าแมงเชียวหน้ามึงสวยมากอีสัก หน้ามึงสวยคงเดียวเลยให้มึงสวยคงเดียวไปเลยในโลกโซเชียลเนี้ยอีช้างเล็ก แม่ยังอยู่ประจวบไหมค่ะยังอยู่ค่ะใครจะมาไล่กูล่ะ ใครมันจะมากล้าไล่อะตัวแม่แต่หน้าพ่ออะ โอ้ย ไปละ โอ้ยผู้ชายคนนี้ลดว่ะ อ๋อ my god ยะ ขอบคุณค่ะชมเวอร์ด่าค่ะลูก กูด่ามึงค่ะ อุ้ย มันเปียกแบบนี้ดูไม่กล้าเดินเลยเขาถู ไม่กล้า เพราะว่าทำให้เรารู้ว่าเราโสโครก กีเหม็นค่ะ เดี๋ยวก่อน ค่ะ
ขอให้วันนี้มีเรื่องดีๆมี
พนักงานทำตู้ ATM หล่อมากเธอทุกคนมันคันหี โอ้หายแล้ว หายแล้วหายแล้ว หายแล้ว ใครเคยดูหนังเอ็กฝรั่งไหมใครเคยดูหนังเอ็กฝรั่งสมัยก่อนไหมเวลาโดนเล็ดยุดเขาจะร้องเงี้ยโฮ้ย โฮ้ย โฮ้ยคือร้องอะไรวิ่งกูร้องเสียงดังมาก แม่อาบน้ำยังค่ะมาซื้อไม้เสียบลูกชิ้น คือเคยได้ยินไหมเวลาคนโดนเล็ดยุดเขาจะร้องเฮ้ย ฟีพวกฝรั่งอะร้องเวอร์อะเอารถเหยียบ ไม่ดูดก็ดีดเชื่อละใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย บ้านเราเราจะทำยังไงก็ได้นี่คือบ้านเราที่นี่คือประจวบคีรีขันธ์บ้านเรา เราจะแหกปากไงก็ได้เดี๋ยวคอยดูเราเจอคนเดี๋ยวกูจะทักทายให้หมดเลย กิ๊กกิ๊วอย่างเงี้ย หวีเกือบชนท้ายรถ <laughs> I'm sorry I'm sorry เดี๋ยวจะพาไปหาน้องตาลกันนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราถึงตลาดแล้ว สู้ของหวานได้เปล่าไอ้ยะลักกะ ของหวานเขาก็เลิศ ของหวานเขาก็ศูนย์รวมคนผู้ชายรวยคุยอะไรอยู่ ไปไหนคะเนี่ย
ไปซื้อ
ซื้ออะไร
อะไรนะหัวไชเท้าทอดมา
หัวไชเท้าทอดกินเจเหรอคะแสดงว่าก็กินลูกชิ้น
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
ในนี้อย่างเดียว
อ๋อแต่ว่ากินลูกชิ้นย่างเจเบียร์ได้ใช่ไหม
ได้
เลิกกินได้แล้วเจอะยังไงไม่ได้บุญหรอก เดี๋ยวเราทักทายแล้วจะมีร้านที่เราจะต้องทักทายแล้วเริ่มเลย ไม่จริง ผู้ชายของหวานคุยเล็กเหรอ อาฮามาเดินซื้ออะไรแต่เช้าเนี่ย
ขายดีไหมลูก
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหลานเบียร์
<laughs> ช่วยด้วย แม่ค้ายาคูเบเกอรี่ คุณแม่สวัสดีค่ะ ตาลไปไหนอะ มีทุกคนก็อยากเห็นนะทุกคนหาน้องตาลอยู่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีค่ะน้องตาลนี่แหละนี่แหละนี่แหละ สวัสดีน้องตาลนะคะ เขาอยากกินกล้วยหักมุก เขาบอกเขาอยากกินกล้วยน้องตาล <laughs> จะบอกว่ารวยคุยอะไรอยู่จริงนะเด็กคนนี้ทำเป็นเล่นทำเป็นทะลึ่งไปเถอะอุ้ยลืมใส่เกียร์อุ้ยเกียร์ว่าง <laughs> แล้วจะบอกให้เด็กคนนี้คือกล้วยคนเลิศ สมัยก่อนน่ะฉันก็เป็นคนที่เงี่ยนคนหนึ่งในประจวบไปละเอาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ เอาไม้ค่ะเอาแบบทู่ๆเบอร์9เบอร์8 10 อัน จีขอดูกล้วยตาลเลยค่ะ อะไรนะ จะบอกว่าน้องตาลน่ะเราเจอกันตอนสมัยนางเป็นแบบวัยรุ่นน่ารักน่ารัก แล้วก็ไปแอบไปอ้อๆนางข้างเขื่อนประจวบนางเลิศดูให้เป็นบุญตา นางเลิศอยู่นะเด็กคนนี้ ลูกชิ้นรับคนละครึ่งไหมคะครับค่ะ ลูกชิ้นทำคนละครึ่งค่ะคนละครึ่งไม้ค่ะ เนาะ แม่ขายของไหมขายค่ะ พอเรียกเบียร์กูก็หัน พอพี่เบียร์กูก็ค่ะ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวยแล้วดูผิวหน้านางกับผิวหน้ากูดิ แล้วหน้ากูเหมือนรถชนเวอร์
ขายดีปะ
ได้เรื่อยๆลูกได้เรื่อยๆแม่ค้าตอแหลเก่งจริงๆรสชาตินิดหน่อยแต่ว่าแม่ค้าตอแหลที่หนึ่งมันก็เลยขายหมด ขอจุ๊บไข่ตาลหน่อยเอาจริงเหรอ เอาแบบนั้นจริงเหรอ อุ้ยแต่หน้าหายไปเยอะมากเลย ดูดิไอ้ตรงที่เป็นฝ้าๆเนี่ยหายไปเยอะมาก อยากเห็นตาล ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ วิแต่ก่อน นะไม้10 อันนะคะเดี๋ยวไปเดินมาเอานะ เดี๋ยวไปเดินไปหาผู้ชายแป๊บ ใช้อะไรคะ เข้าคลินิกไปเลยค่ะ เขาถามหาตาลว่าขอว่าตาลมีช่องไหม ว่าตาลเล่นเปล่า
แต่ไม่ได้เล่นครับ
ตาลไม่ได้เล่นนะ วิเลิศนะ
ไม่ได้เล่นครับผม
วิตาลอย่าทำเสียงเพราะแบบนี้ดิ ตาลอย่าทำเสียงเพราะนี่ตาลอายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
30แล้วครับ
เรายังไม่ได้เจอเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วครับ
เลิศมากเอาเบอร์ไปเลยเนาะ มีแต่คนรักตาลทั้งนั้นเลยในนี้ไม่ได้รักตาลหรอกในนี้เป็นกะลี <laughs> ในนี้มันไม่มีใครรักตาลจริงหรอกทุกคนอยากดูดควยตาลทั้งนั้นแหละ ตอแหลมารักตรงรักตาล ไม่มีใครรักตาลทั้งนั้นหรอก พวกหล่อนมันเป็นกะลี ตาล56เสียงคือที่สุดใช่แล้วครับแล้วเป็นเด็กที่เรียบร้อยทุกคนเข้าใจไหมว่าฉันเป็นคนแพ้เด็กผู้ชายฉันจะไม่ชอบผู้ชายก้านโลกฉันไม่ชอบผู้ชายก้านโลกฉันชอบผู้ชายที่เล็กยุดเก่งๆรวยคุยใหญ่ๆแต่ว่าภายนอกดูเป็นคนใสๆซื่อๆน่ารักน่ารักแบบ เหนียมอายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออยู่ในห้องแล้วเล็ดยุดลดอะไรเงี้ยฉันชอบมากแต่ฉันไม่ชอบผู้ชายที่ก้านโลกดูเท่ไปหมดดูเก่งไปหมดแล้วเปิดมาแล้วรวยคุยเล็กอะไรเงี้ยฉันบอกว่าเชิญค่ะประตูอยู่ด้านซ้ายมือเปิดไปเลยไม่ต้องล็อก ฉันเหนื่อยมาก เงียบๆนิ่งๆบนเตียงสุดใช่ฉันเกลียดมากผู้ชายที่เจนจัดแบบโอ้ทำเท่เปิดหมาควยเล็กกว่าควยเหนื่อยไม่เอาแล้วกูช่วยหายไปเลยเปิดประตูออกไปด้านซ้ายมือได้เลยไปเท่ข้างนอกนู่นไม่ต้องมาเท่กับกู <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะเลิกเล็กพักก่อนไม่จริงๆผู้ชายไม่ได้เล็กหรอกแต่รูเรากว้าง จริงๆผู้ชายมันปกติแหละแต่รูเรามันเท่าทวีปเอเชียแล้วไงเข้าใจไหม รูเราเท่ากับเมียนมาแล้วอะ ริมเกลื่อน แล้วก็เราแม่ด่าหน่อยแยมด่าไม่ได้เดี๋ยวช่องมันตัด อีนี่มันโรคจิต แม่เมื่อวานหนูได้กินหนูไม่ได้น้ำจิ้ม อ้าวแม่จริงเหรอแม่เมื่อวานหนูได้กินหนูไม่ได้น้ำจิ้ม <laughs> จริงเหรอพี่เป็ด พี่ไปทำอะไรลงไปอะลูก จริงเหรอพี่เป็ดไม่ได้ให้น้ำจิ้มหนูไปเหรอพี่เป็ดขอโทษ จริงเหรอตายละ พี่ขอโทษนะเด็กดื้อน้องดื้ออะไรเนี่ย อะไรวะ จริงเหรอ เจเบียร์ลืมผู้ชายช่างกลเมื่อวานแล้วเหรอครับไม่ลืมค่ะไม่ลืมค่ะ ไอเด็กตัวเล็กนั่นน่ะเดี๋ยวก่อน จริงค่ะวันนี้หนูมาเอานะลูกวันนี้หนูมาเอาวันนี้หนูมาเอา ถ้ามาเดี๋ยวพี่เบียร์แถมให้มา พี่เบียร์ขอโทษแถมลูกชิ้นนะไม่ใช่แถมน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มก็ให้ปกติแต่แถมลูกชิ้นให้พี่เบียร์ขอโทษ กูจะบ้า พี่เบียร์ลืม สมองทำไปด้วยอะไรอีกแล้วเนี่ย เปอร์เซียมาตามผัวคืน มาแล้วได้ไม้แล้วทุกคนเดี๋ยวไปต้องขับรถก่อนแค่นี้ก่อน ไม่เป็นไรค่ะกลับกุยแล้ว ตายอ่ะวันไหนมาประจวบมาใหม่นะลูก พี่เบียร์ขอโทษค่ะตายแล้วผิดพลาดใส่มัวแต่ตอแหล่อยู่ พรุ่งนี้ขายมาพรุ่งนี้ขายค่ะไปหาของกินตอนเช้าแล้วก็ ขายตอนเที่ยงๆเหมือนเดิมค่ะโอเคทุกคนพี่เบียร์ขอวางก่อนนะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะที่รักขา